สวัสดีค่ะ พบกันหลังเกมกับมะนาวเด็กหงส์นะคะลิเวอร์พูลก็สามารถบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ที่ 2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกแรกค่ะ โดยเจอร์เก้นคล็อปก็ได้จัดทัพนะคะ โดยใช้อลิสซงเบเกอร์เฝ้าเสา แบ็กซ้ายโรเบอร์สัน แบ็กขวาเทนอาโนคู่เซนเตอร์เป็นโกนาเต้จับคู่กับฟานได 3แดนกลางฟาบินโย เตียโก แล้วก็ฮาวิเอเลียสส่วน 3ประสานแดนหน้ามาเน่โชตาแล้วก็ซาร่าค่ะ โดยเปิดเกมมาทั้งคู่ก็สู้กันได้สูสีมากๆ โดยผลัดกันรับผลัดกันรุก บุกเข้าใส่แบบไม่มีเหนื่อยเลยนะคะ แต่ก็ไม่มีทีมไหนที่สามารถจบสกอร์ได้ และทั้งคู่เนี่ยก็โอกาสยิงเข้ากรอบนี่คือ0เลยนะคะ ในช่วงครึ่งแรก และจบครึ่งแรกไปที่สกอร์0-0 และเปิดครึ่งหลังมานะคะ ก็ต้องทำให้สาวกลิเวอร์พูลเนี่ยลุ้นกันหนักมากนะ เพราะว่าเป็นฝั่งที่อินเตอร์มิลานค่ะ บุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลแบบพับสนามบุกเลย โดยเขาได้ปิดกั้นการขึ้นทำของลิเวอร์พูลได้ดีมากๆเลย แต่มาถึงในช่วงนาทีที่ประมาณ 60 กว่านะคะลิเวอร์พูลก็ได้โอกาสค่ะ ก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายบุกบ้างจนมาถึงในนาทีที่ 75 ลิเวอร์พูลได้ประตูเบิกล่องจากโรเบโต ฟิมิโนจากจังหวะที่โรเบอร์สันเปิดลูกเตะมุมเข้ากรอบเขตโทษนะคะ เป็นบ๊อบบี้ฟิมิโนนี่แหละที่โหม่งเข้าไปเป็นประตูเบิกร่องและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลยนะคะทำให้หลังจากนี้ค่ะลิเวอร์พูลก็บุกใส่อินเตอร์มิลานอย่างต่อเนื่องเลย จนในนาทีที่ 83 ลิเวอร์พูลก็หนีออกไปเป็น 2-0 จากจังหวะที่เทนเปิดให้ฟานไดค์โหม่งไปยังซาร่าแล้วซาร่าก็ซัดด้วยซ้ายอย่างสวยงามนะคะลิเวอร์พูลนำ2-0 หลังจากนั้นไม่มีประตูเพิ่มเติมนะคะทำให้จบเกมลิเวอร์พูลสามารถบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ที่2-0 ด้วยกันค่ะ เป็นเกมที่อึดอัดทั้งเกมเลยนะคะ กว่าจะได้ประตูเบิกร่องก็ล่อไปนาทีที่ 70 กว่าแล้ว คือได้มาดีในช่วงท้ายเกม แล้วคือแฟนบอลเนี่ยนะคะ อึดอัดมาก เกมนี้ทั้งคู่เล่นกันได้สูสีมากๆ แล้วก็ต้องชื่นชมทางฝั่งอินเตอร์มิลานนะคะ ก็มาแบบบุกเข้าใส่ไม่มีเหนื่อยเลย แต่ก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะ ที่สามารถเก็บจังหวะสุดท้ายได้ดีกว่าทำให้เก็บชัยชนะครั้งนี้ได้ แล้วก็สะสมไว้ที่ 2 ประตูเกมหน้าเล่นในแอนฟิลด์นะคะ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะอะเนาะ แต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะคะ อินเตอร์มิลานก็ยังมีเกมที่น่ากลัวของเขาอยู่ แต่ว่าในแอนฟิลด์เราก็ไม่กลัวใครอยู่แล้วนะคะ เอาไว้เจอกันที่แอนฟิลด์ค่ะ ใครที่คิดเห็นยังไงกับเกมนี้พิมพ์เข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ ส่งความคิดเห็นกันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ